สวัสดีค่ะ ต้องขออนุญาตนะคะ ขอให้คุณเรืองไกรแสดงความเห็นอีกครั้งหนึ่งประเด็นนี้เราเคยพูดกันก่อนแล้วว่า
ครับ
เรื่องของคุณศักดิ์กอแสงเรืองจะเป็นอย่างไร ท้ายที่สุดวันนี้นะคะคำสั่งของศาลก็ออกมาแล้ว เป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณเรืองไกรมีความเห็นอย่างไรคะ
มีความเห็นยังไงครับ
ครับก็น่าจะเป็นแนวทาง ตามข้อกฎหมายนะครับเพราะว่าคุณศักดิ์เนี่ย พ้นพ้นจากการเป็นสวเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญสี่สิบเนี่ยมายังไม่ถึงห้าปี บริบูรณ์ขาดไปประมาณสิบห้าวันหรือสิบวันนะครับ
ครับ
เพราะนั้นต้องต้องนับถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนา
ค่ะ
ห้าสี่ ตอนนี้คุณศักดิ์ไปสมัครวันที่หกมันก็ขาดไป ถ้าสมัครวันที่สิบเอ็ดก็ยังขาดอยู่ดีนะครับเพราะยังไม่พ้นช่วงอันนี้ก็ในที่สุดเนี่ยนะครับศาลศาลก็ได้มีคำพิพากษาเป็นที่สุดออกมานะครับก็ก็ต้องพ้นสภาพต่อไปนะครับอันนี้แต่ผมยังติดใจกรณีสามสิบเอ็ดสวอยู่เพราะลักษณะคล้ายกัน
ค่ะ
ครับ
แต่กกตเนี่ยไม่ชี้ออกมา จำได้ใช่ไหมฮะ
ค่ะจำได้ค่ะ
พอสามสิบเอ็ดคนเนี่ยในรุ่นผมเนี่ยออกมาทั้งหมดหกสิบเก้าแล้วสมัครและได้รับการ สามสิบเอ็ดคน ซึ่งลาออกแล้วไปสมัคร
ค่ะ
ต่างอะไรจากคุณศักดิ์ เข้าใจไหมฮะ
ค่ะ
เข้าใจเข้าใจครับ
เขาลาออกเมื่อวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ แล้วมาได้รับการสรรหาในวันที่สิบสองเมษายน
ก็ครบเวลาพอดี
ห่างกันประมาณสองเดือน
ค่ะ
ของคุณศักดิ์นี่ยังยังเกือบห้าปีเต็ม ไอ้ตรงเนี้ยยังยังติดมาก็ก็ก็ว่ากันไปผมผมก็ยังนำนำความร้องไปแต่ศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวานท่านก็วินิจฉัยได้รวดเร็วนะครับท่านก็ยกยกทั้งสองคำร้องก็ว่าไป นะตอนนี้ สิ่งที่อยากจะให้พี่น้องประชาชนทราบต่อมาก็คือว่า กรณีของคุณศักดิ์ก็ดีหรือว่าสปก่อนหน้านี้ที่ไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันจะมีบทบัญญัติรัฐธรรมนูญมาตราเก้าสิบสอง นะครับที่บอกว่า กรณีที่สวหรือสสเนี่ยพ้นจากตำแหน่ง เพราะเหตุที่ผู้นั้นได้รับเลือกตั้งหรือสรรหา โดยไม่ชอบด้วยพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสหรือสว กรณีคุณศักดิ์ไม่ใช่หรือไม่
ค่ะ
กรณีสวที่ไม่ไปเลือกเอ่อเลือกตั้งคุณอะไรศรีสุขใช่หรือไม่
ค่ะ
ถ้าใช่เนี่ยนะครับประเด็นมันก็ว่า บทบัญญัติรัฐธรรมนูญมาตราเก้าสิบสองบอกว่าให้คืนเงินประจำตำแหน่ง และประโยชน์ตอบแทนอย่างอื่น
อืม
ที่ผู้นั้นได้รับไปเนื่องจากการดำรงตำแหน่งดังกล่าว
ครับ
แปลว่า คุณศักดิ์เนี่ยต้องคืนเงินประจำตำแหน่งและเงินเพิ่ม แปลว่าคุณคนที่เป็นคณะทำงานนะครับที่เขาเรียกว่าผู้ติดตามหรือที่ปรึกษาประจำตัวสวเนี่ย ก็ต้องคืน ผลประโยชน์ที่เคยได้ไปเนี่ยนะในตำแหน่งสวเนี่ยก็ต้องคืนด้วยใช่หรือไม่ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะครับอยากเรียกร้องไปทางวุฒิสภา เพราะวุฒิสภาในสมัยที่กกตชี้ว่าผมเนี่ยสรรหามาโดยไม่ชอบ นะครับว่านิติบุคคลอาคารชุดต้องรวมตัวเป็นสมาคมซึ่งผมก็บอกว่าข้อกฎหมายไม่ได้เขียนนะ นะผมก็สู้หลุดออกมาตอนนั้นเนี่ยผมถูกเอ่อใครก็ว่าพอ เรื่องมาถึงเนี่ยเขาให้หยุดจ่ายเงินเดือนทันที นะครับแต่พอว่าผมพ้นสู้ชนะที่ศาลแล้วเนี่ยก็ต้องไปทวงกันในที่ประชุมวุฒิสภาว่าทำไมยังไม่คืนเงินผม แปลว่า วุฒิสภาเนี่ยสำนักงานกฎหมายวุฒิเนี่ยรู้อยู่แล้วว่ากรณีนี้ต้องต้องเรียกเงิน ก็เลยอยากจะฝากเรียกร้องไปอย่างท่านท่านประธานก็มาอยู่แล้วพ้นไปแล้วใช่ไหมฮะก็คงต้อง ท่านนิคมเลยนะฮะท่านนิคมรองประธานคนที่หนึ่งหรือรองที่สองเนี่ยลองไปตามดูที่ว่าอันนี้ ต้องเรียกคืนเงินทั้งหมดตามที่เคยมีแนว หนังสือส่งมาให้ผมหรือไม่
ค่ะ
หนังสือที่ผมก็ยังมียังมีหลักฐานอยู่นะครับ ทีนี้ไอ้ข้อกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบสอง เนี่ยก็บอกว่าถ้าทำผิดตามกฎหมายพรรคการเมืองนี่ก็ตรงกับที่ศาลท่าน พิพากษาเมื่อของกรณีของคุณศักดิ์เมื่อวานนะฮะว่า
ค่ะ
เป็นการกระทำผิดตามมาตรา หนึ่งสามสี่ ของกฎหมายพรรคการเมือง
ค่ะ
นะครับก็คือว่าเป็นการ สรรหามา โดยไม่ถูกต้องหรือไม่ชอบด้วยกฎหมายอันนี้ก็ยิ่งชัดเข้าไปใหญ่นะครับก็ก็ฝากเป็นประเด็นเพิ่มเติมว่าอันนี้เนี่ย จำเป็นจะต้องไปเรียกคืนเงินกลับมาหรือเปล่านะครับ
ค่ะ ทีนี้ประเด็นเรื่องของการที่ศาลยกในส่วนของการเพิกถอนสิทธิ์เป็นเวลาห้าปีของนายศักดิ์กองแสกอแสงเรืองนี่คุณเรืองไกรมองยังไงคะ
ก็ก็ก็ต้องเคารพศาลนะครับเพราะศาลท่านมองว่ายังยังไม่มีข้อเท็จจริงได้ฟังได้ว่า
ค่ะ
มีการจงใจที่จะไปสมัครหรือไม่ นะฮะก็อันนี้ก็ก็ก็คำพิพากษาเป็นที่ยุติแล้วก็คล้ายๆกับกรณีคุณอะไรศรีสุขอ่ะก็ไม่ไม่เพิกถอนสิทธิ์
ค่ะ
ห้าปี
ค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่าการไม่เพิกถอนสิทธิ์เนี่ยแล้วจะบอกบอกว่ามีกกตท่านหนึ่งมาให้ความเห็นว่าก็สมัครใหม่ได้
อือหือ
มันก็กลายเป็นว่าก็มาเข้าเป็นอ่าคล้ายๆว่ากฎเกณฑ์เดิมก็คือยังไม่พ้นห้าปีใช่หรือไม่ แต่ว่า คนที่พ้นเนี่ยพ้นวันที่หนึ่งหรือพ้นวันที่ ปลายเดือนกรกฎาเนี่ยจะต้องเว้นไปห้าปีหรือเปล่าเพื่ออันนี้ผมเข้าใจมาตลอดอย่างผมเนี่ยสมัครสรรหา รอบที่สองเนี่ยผมอยู่ปฏิบัติหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญ จนจนจนถึงวันสรรหาวันประกาศผลสรรหาถูกไหมฮะ
ค่ะ
ทีนี้ ถ้าวันนี้ผมจะไปสมัครอีกผมก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะผมจะผิดมาตราหนึ่งร้อยสิบห้าวงเล็บเก้าไหม
อืม
เพราะผม
อืม
ครับ
เป็นผู้ร้องเนี่ยร้องกล่าวหาว่าคนอื่นยังยังพ้นไม่เกินห้าปีวันนี้ถ้าเรืองไกรยื่นสมัครเองเนี่ย มันก็ไม่น่าจะถูกต้อง
ค่ะ อืม
ด้วยเหตุความคิดเช่นนี้เราก็บอกว่าคนที่พ้นไปก็ยังต้องรออีกห้าปี เช่นเดียวกัน นะครับส่วนที่ศาลเนี่ยท่านท่านมีดุลพินิจมาอย่างนี้ซึ่งซึ่งก็ไป ไม่ตรงกับที่กกตเสนอไปกกตนี่เสนอเคสคุณศักดิ์เนี่ยว่าให้เพิกถอนสิทธิเลือกตั้งและให้ดำเนินคดีกับทาง สภาทนายความและกรรมการสภาทนายความด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่าคำขออื่นเนี่ยศาลบอกว่าให้ยกไปแล้วนะครับ
ค่ะ
เชิญต่อ
ก็ส่วนของประเด็นที่คุณเรืองไกรที่บอกว่าคำร้องที่ยื่นยังศาลรัฐธรรมนูญที่ถูกยกคำร้องไปในส่วนของการที่
ยื่นยุบพรรคประชาธิปัตย์นะฮะ
ร้องนะคะ
ครับ
ร้องให้ศาลวินิจฉัยเรื่องกรณีของกรรมการสรรหาสมาชิกวุฒิสภารวมหกคนนะคะ แล้วก็สวอีกสามสิบเอ็ดคนประเด็นที่คุณเรืองไกรพูดเมื่อสักครู่นี้นะคะ คุณเรืองไกรมองยังไงคะกับการที่กรณีที่ถูกยกคำร้อง
ครับก็อันนี้ก็ร้องไปได้ ประมาณ ก็สัปดาห์สัปดาห์นิดๆนะฮะและศาลก็บอกว่าเป็นเรื่องของกระบวนการสรรหาไม่ชอบซึ่งเรื่องนี้มีมีไปทั้งทั้งที่ศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้งศาลรัฐธรรมนูญและก็ศาลปกครองแต่ทั้งนี้ในการศาลปกครองนี่ยื่นอุทธรณ์ไปศาลปกครองสูงสุดอยู่
ค่ะ
อันนี้ที่เหตุที่ร้องศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเพราะท่านไปพูดถึงมาตราหกสิบแปดว่าท่านมีสิทธิ์รับ
ค่ะ
ถ้ามีสิทธิ์รับก็แปลว่าเราก็ร้องได้แต่ร้องเราก็เข้าใจว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยน่าจะไต่สวนข้อเท็จจริงรวบรวมข้อเท็จจริงก่อนไม่ใช่มายกยกทันทีอย่างนี้
อืม
นะครับไม่งั้นเนี่ยศาลก็ทำตัวคล้ายๆกับเป็นอัยการซึ่งอัยการเนี่ยท่านก็บอกว่ามีหน้าที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง วันนี้ผมร้องไป คล้ายๆกับกรณีที่ห้าคำร้องของคุณผมเจตคุณวิรัตเนี่ยที่ร้องเรื่องเพื่อไทยเนี่ยอะไรเนี่ยนะแก้รัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ศาลกลับขอให้ไต่สวนก่อนเห็นไหมฮะรวบรวมข้อเท็จจริงแต่ของผมเนี่ยศาลบอกว่าอย่างเรื่องที่ยื่นเมื่อวานเนี่ยยื่นยื่นปุ๊บพอ วันพุธยื่นวันอังคารวันพุธท่านก็บอกว่ายกเลย
อืม
เราก็เลยไม่รู้ว่าไอ้ตกลงแนวทางที่ท่านวางไว้เนี่ยถ้าผมร้องเนี่ยสมมุติว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยผมร้องว่า นายกยิ่งลักษณ์เนี่ยกำลังกระทำการตามมาตราหกสิบแปดวรรคหนึ่งศาลน่าจะรับให้หรือไม่
ค่ะ คือไปดูที่คนร้องหรือเปล่ากับคนถูกร้องหรือเปล่า
ก็ก็ก็ตรงนี้ประชาชนต้องเป็นคนคน ตัดสินใจ
ค่ะ
นะครับต้องคิดดูว่าการร้องเนี่ยถ้าโทษผู้ถูกร้องเนี่ยขึ้นชื่อว่ามีโลโก้พระแม่ธรณีมีพรรคประชาธิปัตย์แล้วเนี่ย
อืม
คือประเด็นที่จะเข้าสู่กระบวนการพิจารณาเนี่ยมักจะไม่ได้เข้าไปวินิจฉัยในข้อเท็จจริงก่อนเลย
ค่ะ
ตั้งแต่คดีเอ่อคดีของ เรื่องเงินบริจาคใช่ไหมฮะเงินบริจาคของของบริษัท
ค่ะ East Water
อีสวอเตอร์
มหาชนที่ไหลผ่าน
ค่ะ
บริษัทเอกชนรายหนึ่งเข้ามาเนี่ยนะครับอันนั้นก็ไม่วินิจฉัยไปวินิจฉัยว่าคุณอภิชาติเนี่ยไม่ได้ทำความเห็น
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเรื่องต่างๆเรื่องกรณีแจกถุงยังชีพกระทรวงพลังงานก็ดีอะไรก็ดีสุดท้ายก็พ้นบอกว่าไม่เป็นประโยชน์แก่การพิจารณา
ครับ
แต่วันนี้ผมร้องนั่นก็บอกว่า
อืม
เอ่อใช้คำว่าไม่ใช่กรณีตามที่ ตามคำร้องโดยที่ไม่ได้ถามเลยว่าถ้าผมไม่ได้ทำตามคำร้องศาลก็ควรจะใช้ข้อกำหนดของศาลมาบอกว่าทำให้ถูกตามข้อกำหนดดิ ไม่ใช่ยกไปเลย
ค่ะ
อันนี้ก็ยังเป็นความเคลือบแคลงสงสัยของผมต่อตัวองค์คณะตุลาการนะครับว่าแนวทางปฏิบัติของท่านคืออะไรแต่ว่าผมไม่ได้ดีใจหรือเสียใจว่าท่านยกไม่ยกหรอกแต่ว่าผมทำเพื่อให้ประชาชนได้เห็นว่าอะไรคือความเป็นไปในบทบาทของศาลรัฐธรรมนูญนะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็ส่วนของคำร้องที่ร้องยื่นต่อเรื่องของนายวิรัต กัลยาศิริค่ะ ที่ไปยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญตามมาตรา หกสิบแปด ประเด็นตรงนี้ก็โดนยกเช่นเดียวกัน
มีความเห็นยังไงครับ
ใช่ครับอันนี้คือคือคือร้องเนี่ย คือเรียกว่าวินิจฉัยเนี่ยภายในเวลา ทันทีเลยยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็ไม่ได้สอบถามผู้ร้องก่อนใช่ไหมถ้าบอกว่าข้อเท็จจริงที่ผมเห็นเนี่ยผมเห็นข้อเท็จจริงอะไรถ้าสอบถามกันเบื้องต้นแล้วค่อยบอกว่าคำร้องมีมูลไม่มีมูลเนี่ยก็น่าจะเป็นการนะน่ารับฟังมากกว่าเหมือนเรานำความขึ้นสู่กระบวนการศาลยุติธรรมเนี่ยนะครับ
รวดเร็ว ค่ะ ค่ะ
เราไปร้องถ้าศาลประทับรับฟ้องขึ้นมาเนี่ยนะครับก็ต้องไต่สวนมูลฟ้อง นะครับอันนี้ท่านประชุมกันเองแล้วก็ไม่ได้การสอบถามเลย ท่านก็เชิญผมไปได้ผมก็ ยินดีไปทุกครั้งอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าท่านจะทำหน้าที่เป็นผู้ไต่สวนข้อเท็จจริงเสียเองเนี่ยท่านก็ควรจะวินิจฉัยรับคำร้องเป็นเรื่องพิจารณาก่อนนะครับพิจารณาแล้วก็ดูว่ามีข้อเท็จจริงตามคำร้องหรือไม่ข้อกฎหมายกล่าวหาว่ายังไงนะครับผมก็ใช้แบบฟอร์มของศาลนะอันข้างหลังๆเนี่ยนะครับแต่เห็นว่าเอ๊ะทำไมครั้งนี้ท่านท่านจึงพิจารณาได้รวดเร็วจังเลย
พร้อมค่ะ ค่ะ คือน่าแปลกอย่างกรณีของพลตรีจำลองศรีเมืองนะคะ ที่ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญนะคะ ในการถอดถอนสสสวทั้ง สี่ร้อยหกสิบเอ็ด คนเนี่ยกลับกลายใช้ระยะเวลานานกว่าคุณเรืองไกรยื่นอีก
ใช่ไงก็กรณีเคสนั้นเนี่ยก็เหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
ร้อง สี่ร้อยสิบหก คนเนี่ยนะครับท่านก็โอ้ส่งส่งหนังสือให้ถ่ายเอกสารนะส่งไปสสสวก็ตกอกตกใจกันเยอะเลยนะครับหลายท่านก็โทรมาปรึกษาว่าทำอย่างไรดี
ค่ะ อืม
ผมก็พูดถึงเรื่องเอกสิทธิ์ในการลงมตินะครับแต่ขณะเดียวกันเมื่อรับทราบอย่างนี้ถ้าท่านรับของคุณจำลองได้ก็ต้องรับของผมอีกสามร้อยกว่าคนได้เช่นกัน
ค่ะ
ใช่ไหมฮะมันก็เหมือนกันการบอกว่า ถ้ารับฝั่งนี้แล้ว คุณเรืองไกรร้องสอดเข้าไปอีกฝั่งหนึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้ก็จำเป็นต้องรับแต่รับแล้วในที่สุดก็บอกว่าถ้าจะยุบสองพรรคผมบอกมีอีกสี่พรรคต้องยุบด้วยนะสุดท้ายศาลก็บอกว่าก็ยกคำร้องเห็นไหมฮะ
ค่ะ อืม
คือคืออะไรที่มองดูแล้วเนี่ยสังคมอาจจะมองว่าอะไรที่ไปเกี่ยวเนื่องกับพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งเนี่ยศาลอาจจะมีลักษณะว่าเอ๊ะเอาพิจารณาแล้วมันจะไม่เป็นประโยชน์หรือเปล่าอันนี้ก็เป็นเป็นข้อที่ที่ที่น่าจะ
ตั้งข้อสังเกตไว้นะครับ
ศาลเองก็น่าจะออกมาชี้แจงให้ประชาชนได้รับทราบนะ
ครับ อืม
ค่ะ
ครับอันนี้เป็นข้อสงสัยโดยโดยวิสัยปกติอย่าไปหาว่าผมจะไปก้าวล่วงท่านเลยนะฮะแต่ว่า
ค่ะ
ครับ
ท่านท่านทำมาอย่างเงี้ยท่านต้องให้ประชาชนเนี่ยเขาเชื่อถือแล้วก็ตรวจสอบท่านได้ด้วยนะครับ
ค่ะ นิดนึงนะคะ อยากอยากขอความเห็นคุณเรืองไกรนิดนึง กรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญออกมาแจ้งความดำเนินคดี ต่อสสเพื่อไทย แล้วก็แกนนำคนเสื้อแดงเพิ่มเติมในขณะที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของประเด็นคำวินิจฉัย วันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมารวมถึงประชาชนที่ไปเขาเรียกว่าไปแสดงเจตนารมณ์ทางประชาธิปไตยที่ด้านหน้าของศาลรัฐธรรมนูญตอนนี้มีการแจ้งความดำเนินคดีเพิ่มเติมถึง แปดสิบ คน อยากขอความเห็นจากคุณเรืองไกรนิดนึงค่ะ
ครับอันนี้ก็เหมือนกับศาลเองก็บอกว่าศาลมีสิทธิ์และมีสิทธิ์ที่จะใช้ความเป็น <coughs> โทษครับเจ้าพนักงานในกระบวนการยุติธรรมโดยอ้างบทบัญญัติรัฐธรรมนูญนะครับมาร้องกล่าวหาเมื่อศาลรู้ว่าท่านมีสิทธิ์ก็ต้องดูว่าสิทธิ์ของของผู้มาแสดงความเห็นเนี่ยนะครับว่าเหตุใดเขามาแสดงความเห็นอันนี้แล้วมันเกินเลยไปตรงไหนท่านก็นำความไปสู่ศาลเห็นไหมฮะนำความไปสู่ศาลยุติธรรมเพื่อให้ไต่สวนมูลฟ้องในทำนองกลับกันก็เหมือนเรื่องของผมที่นำความมาหาท่านเนี่ยท่านก็ควรจะไต่สวนก่อน
ค่ะ
ใช่ไหมหรือว่ากลัวว่าผมจะพูดอะไรไปแล้วก็จะเป็น ผลกระทบต่อต่อผู้ถูกร้องมากเกินไปหรือเปล่า ไอ้ตรงเนี้ยผมผมก็เคลือบแคลงสงสัยแต่ว่าท่านจะใช้สิทธิ์ตามตามกฎหมายว่าท่านเสียหายถูกดูหมิ่นเกียรติชังท่านท่านก็ใช้สิทธิ์ได้นะครับขณะเดียวกันผู้ผู้ถูกฟ้องก็มีสิทธิ์ที่ที่จะไปสู้คดีและขณะเดียวกันประชาชนก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าชื่อถอดถอนท่านเหมือนกับที่คุณหมอเหวงยื่นเพิ่มเติมไปเมื่อวาน
ค่ะ
ครับ
นะครับอันนี้ก็ต่างคนต่างมีสิทธิ์ซึ่งซึ่งจะใช้สิทธิ์กันได้โดยสุจริตนะครับแต่อันนึงเนี่ยก็ก็อยากจะฝาก ทางพี่น้องประชาชนว่าการใช้สิทธิ์ทางกฎหมายเนี่ยนะครับต้องต้องระมัดระวังกันด้วยนิดหนึ่งถ้าทำอะไรด้วยมีอารมณ์เข้าไปหรือข้ามเส้นกฎหมายไปเนี่ยมันมันก็จะเป็นคดีความตามมาซึ่งกว่าจะแก้กันหลุดเนี่ยถึงไม่มีเจตนาแต่มันก็เสียกำลังเสียเวลานะครับใช้ใช้พลังเข้ามาอย่างมีสติกันดีกว่าแล้วก็ต่อสู้ต่อสู้เพื่อให้ประชาธิปไตยเกิดขึ้นในประเทศไทยให้ได้จริงๆครับ
ค่ะ
ครับ
ก็กราบขอบพระคุณคุณเรืองไกร ลีกิจวัฒนะนะคะ